สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบีก็จะมาทำการนะคะหมักใบไม้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้นะคะปลูกโคโลคาเซียนะคะ หรือว่าปลูกบอนสีก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใบไม้แห้งนะคะ ที่กวาดมาตามใต้ต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกใบก้ามปูนะคะ หรือว่าใบมะขามนะคะ หรือว่าใบไผ่ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละคนสะดวกที่จะหามาได้เลยเนาะ แต่ว่าก่อนใช้เราต้องทำการหมักก่อนนะคะ เราจะไม่ใช้แบบสดๆนะคะ บีก็จะ ชั้นล่างนะคะ บีก็จะใส่เป็นใบไม้นะคะ ลงไปก่อนนะคะ สองกระสอบนะคะ ด้านบนนะคะ บีก็จะใช้เป็น ปุ๋ยมูลขี้วัวนะคะ ปุ๋ยมูลขี้วัวเนาะ มาเทอีกหนึ่งกระสอบนะคะ แล้วก็ทำการคนนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ เท่ากับชั้น ชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองนะคะ ก็คือคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ด้านล่างนะคะ บีจะไม่ได้ใช้อะไรรองนะคะ จะใช้ก็คือจะ เหมือนกับเรา ใช้หน้าดินของพื้นดินเนี่ยผสมไปด้วยเนาะ หรือใครจะใส่เป็นดินถุงนะคะ ในการผสมลงไปด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ บีก็จะโรยด้วยใบไม้อีกหนึ่งกระสอบนะคะ อัตราส่วนนะคะก็คือถ้าเราใช้ใบไม้สามกระสอบนะคะ เราจะใช้มูลขี้วัวแค่หนึ่งกระสอบครึ่งนะคะ ก็คือมูลขี้วัวเนี่ยจะใช้ครึ่งหนึ่งของใบไม้นั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็โรยไปอีกหนึ่งกระสอบเลยค่ะ อันนี้เราไม่ต้องคนนะคะ เป็นชั้นที่สาม ก็เกลี่ยเกลี่ยเขาให้ทั่วเลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยเขาให้ทั่วนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ บีก็จะโรยด้วยมูลขี้วัวอีกครึ่งกระสอบนั่นเองนะคะ ก็เท่ากับว่าบ่อนี้นะคะ เราใช้ใบไม้ไปทั้งหมดสามกระสอบ มูลขี้วัวอีกหนึ่งกระสอบครึ่งนั่นเองนะคะ ก็ทำการเกลี่ยเกลี่ยนะคะ ชั้นที่สามกับชั้นที่สี่เลยนะคะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชั้นที่สามกับชั้นที่สี่ไม่ต้องคนนะคะ แต่เกลี่ยเกลี่ยเข้าไว้นะคะ ต่อมานะคะ บีก็จะใช้เป็นนี่เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทั้งหมดสามขวดนะคะ ที่จะผสมน้ำแล้วก็ราดรดให้เขาเนี่ย ชุ่มแล้วก็มีความชื้นทั่วทั้งแปลงเลยนะคะ อันนี้บีก็จะผสมน้ำไปก่อนนะคะ สองถังเนาะ สองถังนี้ก็จะใช้จุลินทรีย์ไปประมาณหนึ่งขวดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำจุลินทรีย์นะคะที่เราผสมไว้นะคะ มาราดรดให้ทั่วทั้งแปลงเลยค่ะ รดแบบถี่ๆเลยนะคะทุกคนค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ ยิ่งชุ่มเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะ เราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ วันนะคะ ก็คือจะรู้ได้ยังไงเวลาเรามาเปิดดูเนี่ย ก็เอามือสัมผัสนะคะ ถ้าเขาไม่มีความร้อนแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำเขาเนี่ยไปใช้หรือว่าไปปลูกต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ ราดรดเสร็จแล้วนะคะ ก็หาอะไรนะคะ มาปิดเขาไว้นะคะ อันนี้บีก็จะใช้เป็นกระสอบนะคะ ในการปิดในการคลุมเขาไว้เนาะ สามารถหมักในกะละมังหรือว่าในถังภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องทำเป็นแปลงแบบนี้เนาะ อ่า บีหวังว่านะคะ เทคนิคในวันนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยนำไปปรับปรุงนะคะ หรือว่าลองไปใช้ในการปลูกบอนสีหรือว่าโคโลคาเซียของทุกคนได้นะคะ